อันนี้กูเริ่มไลฟ์แล้วเหรอ เอากดปุ่มเดียวกูเริ่มไลฟ์เลย ขออนุญาตนะ ใช่แป๊บนึงนะรหัส BitLocker ภาพไม่ขึ้นคืออะไรวะ ออกมาแล้ว ล็อกเกอร์
พี่มาแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงนะออก
โอเค
รหัสผ่านพี่อ๋อกู <laughs> ลืม โอเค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 ตอนนี้เริ่มไปแล้ว
รู้ละไอ้เฮียนี่มันจะเล่นเลยอะไร
หน้าจอไลฟ์เอาแชทมาไว้อีกจอหนึ่ง
กูจะให้สิทธิ์ทุกคนเป็นแอดมินให้หมดเว้ย
You sure? โอเคฟื้นแล้ว
มา
อุ้ยเจออะไร
โอเคทุกคน มึง ได้เป็นมึงมีสิทธิ์แอดมินละ ดูได้ ทุกคนเลย ที่มึงลองเสกของมาดิ เสกได้
ให้ทุกคนอยู่ไหนกันนะ
เออเอ้ยเอาพี่มาแล้ว นะพี่มันแบบมัน เอ้ย warp พี่มาก่อน อ่ะเอา warp สิ ฉัน ไม่ฉัน warp พี่นอนไม่ได้
ไงอะ
พี่ พี่กดอันนั้นยังอ่ะ
กดอะไร
ไอแบบ เราต้องเกิดอ่ะ
เกิดมาแล้วเนี่ย
เกิดมาแล้วชิบหายละ ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไม่อุด กูหาปุ่มอันนั้นไปเลยมันปุ่มไม่โหลดแต่มันมีปุ่ม
อ๋อเจอชื่อแล้วเจอชื่อแล้วเจอชื่อแล้วเจอชื่อใบแล้ว ใบมันก็หายไปแล้ว อ๋อนี่เจอแล้ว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  เราวิ่งไป เจอชื่อมินนาด้วยมินนา
ตอนนี้ทุกคนสามารถทำอะไรก็ทำเลยนะครับเพราะว่าผมปรับ
มินาซางกูอยู่นี่
อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอานี่ไง มาได้ละ
คาริชิวะมินาซัง
โอเค อันนี้อยากได้แบบหมวดสร้างบ้านหรือว่าอะไร อยากได้โหมดสร้างบ้านไหมเพราะว่า เวลาเล่นมันจะได้ เฮีย <laughs> นะครับ เล่นเล่นมา
ไอ้เหี้ยเลยเนี่ยโอ้โห 9.9999999 วัน
ไปแล้วทุกคนเรามาสร้างบ้านอย่างมีความสุขกัน
ไอ้เหี้ย
เออใช่ เออกูปรับทุกคนให้เป็นแอดมินหมดแล้วนะ สามารถเสกของอะไรได้เลย เอ้ยกูลืมปรับอันนี้
เก็บของไม่ได้อ่ะ
มึงเห็นไอ้รูปโล่ไหมอะ
ทำไมมันขึ้น day 99999เลยวะ
ไม่เห็นเลยมึงมันไม่โหลด มันไม่เหี้ยอะไรเพื่อนมันไม่มีเหี้ยอะไรขึ้นเลยตอนเนี้ยกูกดมัวๆด้วยอย่างตอนเนี้ย
กูกูเก็บของแทนมึงเพิ่ม
ต้องก็บุแล้วทำไมมันเล็กจังวะกูกดมั่วๆเลยได้กดจุดไหมไม่ได้ อ๋อนี่ซ่อน UI
เหี้ย กูเหนื่อยใจมากเลย
อย่างวะเฮ้ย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  what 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 what
พี่ อยู่ นิ่งๆพี่อยู่
what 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 what
นิ่งๆพี่อยู่นิ่ง
what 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 what
พี่ชาย พี่ชายเหมือนโคชิอะตอนเนี้ยเหี้ยมึงเหมือนโคชิอะที่แม่งมีหนวดไอ้นั่นน่ะหนวดหมึกแม่งหลบด้านหลังเต็มหมดเลย
ไปกันเรื่องอะไรระหว่างโอ้ what the fuck is what
เอ้ยครับเขาขอว่าไว้ที่เรื่องระหว่าง เขาถามว่าไว้ที่อะไร
ๆกูจะฆาตกรรมทุกคน กูจะฆาตกรรมทุกคน
นะไว้จะเรื่องอะไร
What the fuck is where am I? What?
ไว้เรื่องอะไร ตายเลย
ฆาตกรรมทุกคน
ยังหายาก
เออเวอร์วันน้อยก็ละ
เออไบค์แกจะเลือกอะไรระหว่างโคชิกับ ปรินะ
เออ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 
เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งอะ
ทำไมใบตกโลก
ไม่รู้เลยอ่ะ เออเลือกใครดีวะไอ้เหี้ยจุดคิดหนัก
เอ้า
ลงข้างหลังละ
เอ้ยเมื่อกี้กูอ๋อ
เออผมควรเลือกใครดีครับจุดเครียดจุดร้องไห้
ก็ควรจะหยุดนะครับทุกอย่างแล้วก็โอ้นี่ไอติม
ควร สร้างบ้าน
เขาทำอะไรกันตรงนู้นอะ
<laughs>
ต้องเดินไป
ไอ้เหี้ยกูหลุดจะร้องไห้แล้วไอ้เหี้ย
ต้องเดินไปดูสักหน่อยแล้ว
กูหลุดเงินกูหลุด
เอ้า
เหรอไอ้
เหี้ยกูหลุดไอ้สัตว์
What the f is that?
ขอโทษ ขอโทษ
What the fuck is
เออพี่นนท์จะให้กูเลือกกันเหรอระหว่างเออน้องน้องโทฮุเอ้ยน้องเลยน้องโคชิกับน้องปุยน่านะ
อ่ะฮะใช้คำว่าน้อง
เออใช่น้องไอ้แก่เหรอไม่รู้แหละ เจ๊เลยไม่รู้อีแก่ฟุยโลกอี
เออเรื่องมาเร็วๆอ๋อ
เฮียโคชิ
โอ้ย
ฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกอะไรได้หรือเปล่า
ไม่
โอ้ my god
คิดแป๊บนึงเลือกอะไรดีวะ
กูเสียวสันหลังกลัว
เออกูเลือกยูมิมิสิ ผมขอเลือกยูมิมิซูกิครับ
อู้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 
พี่นนท์ผมขอเลือกยูมิมิซูกินะพี่
โอเคมันคืออะไรกูไม่รู้จักเหมือนกัน
ก็ตัวละครในเกมชินไงควาย
เข้าใจไหมว่าเวอร์ชันที่พี่เล่นล่าสุดก็คือเวอร์ชัน3.5หรือจะ3.6ก็แหละ
น้อง น้องเป็นธาตุลม
ไม่รู้แหละตัวไหนเอาแล้วใครพิมพ์อะไรมาในแชท
เออตัวนี้ นี่ถือว่าควารี่บทเดี๋ยวกูส่งให้ อ่ะส่งไปละดูได้แก
ส่งไปแล้ว ส่งมาไหน ส่งมาไหนถ้าบอกด้วยสิ
แป๊บเอ้ยควาย เออจิตถ้ากูเล่นไม่ได้กูอยู่กับแต๋วอะไรเงี้ยพี่นนท์มีสั่งงานอะไรกดไปผมได้ว่าด้วย
เธอทิ้งเราได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวมาสั่งเดือนหน้าโอเค
สั่งเดือนหน้า ไอ้เหี้ย
ถ้ามึงเบื่อ
จนประถาม
แต่ว่าจะให้วาดอากิโกะ
มึงกวดได้นะเพื่อน
ว่าไม่ได้กูเข้าไม่ได้มันกูอยากเล่นแต่กูเข้าไม่ได้จุดเครียดร้องไห้
อากิโกะไม่ได้มาจากเกนชินไม่ได้มาจากเกมอะไรมาจากหนังสือเรียนนะ
เออกูเลยไม่ต้องย้ำ นี่ไม่กูทำไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยไม่ได้จะไปก่อนเน็ตกะ
น้องโทรมา
อืมอืมอืม มีสั่งก่อนไปไหมครับ เอ้ย
อืม
โอเคมีใช่ไหมไม่มีโอเคไปไปไป มีไหม มีไหมมีหรือเปล่ามีไหมมีหรือเปล่า เออพี่นนท์นั่นนะนะคือจะบอกว่าตอนนี้ได้มาคาผัดใหม่แล้ว
ครับภาพมาแล้ว หมายความว่าไงหายหมด หายหมดนี่เลย
บอกว่าได้รหัสใหม่แล้วไอ้ขวะ
เอาว่าแล้ว stream ครั้งนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้นะ